ทุกคนรู้จักร้านกาแฟ Starbucks ไหมครับ และถ้าหากรู้จักนะฮะ เคยสังเกตที่โลโก้ไหมครับว่าจะมีหญิงสาวคนหนึ่งอยู่ในนั้น ซึ่งถ้าหากว่าถามคนที่ไม่รู้นะครับเขาก็อาจจะตอบว่าหญิงสาวที่อยู่ในโลโก้นะฮะเป็นนางเงือก แต่แท้จริงแล้วนะครับหญิงสาวที่อยู่ในโลโก้นี้นะฮะไม่ใช่นางเงือกแต่อย่างใดนะครับ แต่เป็นสิ่งมีชีวิตในตำนานนะครับที่มีชื่อว่าไซเรน โดยคลิปนี้นะครับไม่ได้มี Starbucks เป็นสปอนเซอร์แต่อย่างใดนะครับ แล้วก็ไม่ได้จะมาพูดถึงประวัติความเป็นมาของโลโก้ของ Starbucks นะฮะ แต่จะมาพูดถึงเธอคนนี้นะฮะหรือก็คือไซเรนนั่นเองครับ จะเป็นยังไงก็มารับชมกันครับ ไซเรนนะครับเป็นสิ่งมีชีวิตหรือว่าสัตว์ในตำนานนะครับที่มีรูปร่างหน้าตาคล้ายๆกับนางเงือกแต่มีปีกบ้างก็ว่ามีรูปร่างเป็นนกแต่หัวเป็นคน หรือก็คือหัวเป็นสาวสวยนั่นเองนะฮะโดยจะมีทั้งแบบ2หางและก็แบบ1หาง และสิ่งที่โดดเด่นของไซเรนนะครับก็คือเสียงอันไพเราะนั่นเอง โดยในตำนานนะครับเล่าไว้ว่าไซเรนมักจะร้องเพลงขับกล่อมนะครับคนที่ขับเรือผ่านไปผ่านมา และใครที่ได้ยินนะครับก็มักจะคลั่งไคล้หลงใหลในเสียงนั้นจนลืมทุกสิ่งทุกอย่างไปเลย และถ้าหากว่าใครนะครับหลงเสียงของนางไปแล้วเนี่ยคนคนนั้นเนี่ยก็ยากที่จะรอดกลับไปได้นะครับเพราะว่าคนที่หลงเสียงของนางเนี่ยก็จะพากันโดดน้ำนะฮะเพื่อว่ายน้ำมาหาไซเรนนั่นเอง และแน่นอนพอว่ายมาหานาง นางก็จะมอบความตายที่เต็มใจให้นั่นเอง หรือก็คือเมตตาระยะยาวจับกินนั่นเองนะครับ และถ้าหากว่ายึดตามตำนานกรีกโรมันนะครับไซเรนเนี่ยจะเป็นพรายน้ำนะครับลูกสาวของเทพแม่น้ำอาคิลัสกับเทพมิวส์ตนหนึ่งแต่ว่าเดิมทีนะครับแน่นอนว่าเธอเนี่ยไม่ได้เป็นครึ่งคนครึ่งนกหรือครึ่งอะไรสักอย่างอย่างแน่นอน โดยเขามีเรื่องเล่าที่มานะครับ2เรื่องด้วยกัน โดยเรื่องแรกนะครับเล่ากันว่าเดิมทีแล้วไซเรนนะครับเป็นนางกำนัลของเทพีเพอร์ซิโฟเน่แต่อยู่มาวันหนึ่งเทพฮาเดสนะครับก็มาฉุดตัวเทพีเพอร์ซิโฟเน่ไป ซึ่งนางไซเรนนะครับก็ไล่ตามไม่ทัน จึงอ้อนวอนขอให้เทพซุสนะฮะประทานปีกให้จะได้บินตามได้ทัน และเขาก็เล่าต่ออีกว่าเทพีดิมิเตอร์นะครับหรือว่าผู้ที่เป็นแม่ของเทพีเพอร์ซิโฟเน่นะฮะกวนนางไซเรนมากๆที่ดูแลลูกสาวของนางไม่ดีปล่อยให้เทพฮาเดสเนี่ยมาลักพาตัวไปได้ จึงสาปให้นางไซเรนนะครับกลายเป็นครึ่งคนครึ่งนกครึ่งอะไรสักอย่างเป็นการลงโทษนั่นเอง และในเรื่องที่2นะครับเป็นเรื่องที่ผมรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะงี่เง่าพอสมควรเลย โดยเรื่องเล่านี้นะครับเล่าว่าครั้งหนึ่งเหล่าไซเรนเนี่ยยืนยันที่จะถือครองพรหมจรรย์นะครับไปตลอดกาล แล้วพอเทพีวีนัสหรือว่าเทพีอโฟไดนะครับมารู้เข้าก็เลยโกรธแล้วก็สาปให้พวกนางเนี่ยกลายเป็นครึ่งคนครึ่งนกครึ่งอะไรสักอย่างไปซะงั้น และสุดท้ายเนี่ยพวกนางก็เลยมาร้องเพลงล่อชายหนุ่มเอาไปกินนั่นเอง และนอกจากนี้แล้วนะครับเขาว่ากันว่าไซเรนเนี่ยมักจะอยู่ตามซอกโขดหินโสโครกนะครับหรือว่าเกาะเล็กๆที่เป็นเหมือนหินสกปรกโดยเขามีที่มาอยู่เรื่องหนึ่งก็คือนางไซเรนเนี่ยเคยมั่นใจในเสียงตัวเองมากๆ แล้วก็ไปท้าแข่งกับเทพีตนอื่นๆ แต่ว่าแพ้มาก็เลยอับอายแล้วก็มาอยู่ตามหินโสโครกอะไรพวกนี้หรือบ้างก็ว่าจริงๆแล้วพวกนางก็อยู่ไปทั่วแหละเท่าที่นางจะอยู่ได้ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเรื่องราวของไซเรนนะฮะถ้าหากว่าใครมีอะไรเพิ่มเติมก็สามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและก็ก่อนจะจบนะครับผมมีคำถามมาให้คิดเล่นๆกันละกันถ้าหากว่าทุกคนอยู่บนเรือนะครับแล้วขับผ่านเกาะที่มีไซเรนอยู่ทุกคนจะทำยังไงก็ถ้าหากว่าใครดูคลิปนี้อยู่และดูถึงตรงนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์เล่นกันได้นะครับอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะฮะเพื่อที่จะช่วยให้คลิปของเราเนี่ยออกสู่สาธารณะได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับไว้เจอกันครับ